ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชม พิมพ์ทรงก็ชมกันหมดแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาเพื่อนๆมาชม วิธีการสร้างครับ แล้วก็ธรรมชาติของเนื้อพระหล่อ โบราณครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ว่า จะมีพระมาเปรียบเทียบเนื้อด้วยนะครับ ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าพระเราเก่าถึงอายุ100 กว่าปีไหมต้องมีพระมาเปรียบเทียบใช่ไหมครับ แต่ทีนี้พิมพ์ทรงเราก็ดูแล้วนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือพิมพ์ A พิมพ์นี้ก็คือพิมพ์ไม่มีมือรองนั่งนะครับ เดี๋ยวเราทบทวนอีกรอบนะครับ เดี๋ยวผม ให้ดูพิมพ์ทรงสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะขยาย ให้ดูกระแสเนื้อ แล้วก็ ภาพ ต่างๆตามองค์ท่านครับ นี่พระนี้ตรงนี้น่ารักมากครับ ว่าน่ารักมากครับ สวยงามมากครับ แลดูเหมือนพระใหม่ครับ แต่เขา ไม่ใช่พระใหม่ครับ นี่เป็น ถ้าน้ำหนักก็6 สลึงนะครับ กระแสเนื้อครับ เดี๋ยว ดูไอ้รวมๆเลยครับ จะพาไปดูสนิมหยกด้วยครับ เผื่อเจอครับ เส้นคอครับ นี่ก็เท่าไหร่นะ100 กว่าปีใช่ไหมครับ ถ้า เราก็ต้องหาพระ ที่อายุใกล้เคียงครับ มาเปรียบเทียบเนื้อแล้วทีนี้ว่าเรารู้แล้วครับว่า ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับว่าเนื้อพระเราเนี่ย จะอายุถึงไหมเผื่อเราไม่มีพระมาเปรียบเทียบ เนื้อพระที่ว่า100 กว่าปีครับ เราก็ต้องหาเก่ากว่า องค์พระตรงนี้ก็ได้ครับ อาจจะ200-300 ปีหรือพระพุทธรูปหล่อโบราณนี้ครับ เนื้ออะไรก็ได้ครับ เนื้อสำริดเขาก็ทำมาจากทองเหลืองเหมือนกันครับ สองจุดบนหน้าผากนี่คล้ายๆกับองค์ของใครนะที่อาจารย์รักษณ์ศรีเกต ไลฟ์ลง YouTube ครับ สองจุดตรงหน้าผากนะครับ คล้ายๆนะครับแต่ไม่ใช่คนละองค์นะ เขาแต่งหุ่นเทียนได้ สวยงามมากครับพระองค์นี้ พระ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานถ้าหล่อสมัยโบราณครับหล่อดินไทยครับก็ต้องมีคราบ ขี้วงอะไรอะ เป็นเม็ดวงเม็ดทรายครับติดตามองค์ท่านครับ ไปกล้อง10x ก็นี่ก็เห็นแล้วครับไม่ต้อง อยากเป็นพันๆเท่าแล้วครับเนื้อพระ ดูพิมพ์ก่อนครับ พิมพ์ถูกก็ไปดูเนื้อ วิธีการสร้างแค่นั้นนะครับผม ชอบตรงชายจีวรนี่ครับเหมือนท่านเอาอะไรมาขีดขีดนี้ ไม้ขีมฟันเปล่าไม่รู้ครับ ธรรมชาติมากครับ ภาพสีเขียว นี่ตรงชายจีวรตรงนี้ครับหรือตรงที่เขาเรียกว่าตาที่สามเนี่ย จะสะดุ้งครับเป็นหลุมนะนิดๆนะครับ นี่ครับ ในซอกแขนท่านครับจะมีรอยปิ้นนิดนึงครับ ในฐานครับ ตรงช่อชนวนนี่ผมก็ว่า ตอนที่ ท่านน่ะ ตอนที่ผลิตเนี่ย เขาจะเอาก้านชนวนก็กลมๆนี่นะครับเหมือนก้านบุหรี่ครับ ไปจี้ความร้อนใส่แล้วก็มาติดกับหุ่นเทียนครับ ได้เกิดรอยปิ้นครับตอนที่ เราไปเผา นะครับ ตอนเขาก้านครับ ก้านชนวนครับ มันก็กลมๆเนี่ยแต่พอเราจิ้มลงไปปุ๊บไง ก็เกิดอาการ ความร้อนไง เลยแบะออก พอเผาเสร็จเราก็เอา เลื่อยตัดออกมาใช่ไหมครับเลื่อยตัดออกมาก็เป็นรอยแบะอย่างนี้ตัดปุ๊บเห็นรอยแบะอย่างนี้ ตรงนี้ที่เป็นแบะออกมาก็ติด เลยกลายเป็นไม่กลมครับสังเกตดูครับ นะครับ นี่นะเห็นไหม รอยปิ้นอ่ะ นี่รอยตะไบต้องเบอร์นี้ เห็นไหมเงี้ยงตรงนี้ครับ ตรงมือประสานกันครับจะมีเงี้ยงเล็กๆเนี่ย ทั้งสองด้านนะครับ แกะได้ไงไม่รู้ผมแปลกใจมากเลย ครับ แล้วมาดู พิมพ์ B ครับ มีมือรองนั่งครับ โอ้โหเนื้อท่านนี่ เก่าจริงครับ เนื้อท่านนี่สุกสว่างเลยครับเหลือสุกสว่างเลยครับ สังเกตนะครับ ตรงแขนตรงเหลี่ยมนี่ครับ มีเหลี่ยมทุกองค์ครับของใครก็ช่างครับที่ เสียนห้างครับ ครับยังไม่ใส่กล้องช่วยนะครับ มองไกลๆเหมือนภาพใหม่พอส่องลงไปไม่ใช่ภาพใหม่ครับดูสิ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ สนิมหยกครับนี่ ตรงบ่าท่าน ไหล่ท่าน เส้นคอครับผม เศียรท่านเนี่ยจะไม่กลมสักทีเดียวนะครับ จะมีความเป็น balance ครับในตัวองค์ท่านครับ มีรอยประกบด้วยตรงข้างบนนี้ผมว่าต้องมี เป็น แบนๆเหมือนเป็นรอยมีดปาดตอนแต่งหุ่นเทียนอยู่นะ เส้นคอครับผม ดูครับดูด้านหลังครับ สังเกตดูไหมครับผม ดูนะครับ หูด้านซ้าย เดี๋ยวนะครับ ด้านขวาขององค์ท่านนะครับ หัวไอขวามือขององค์ท่านน่ะ เห็นไหมครับ จะไม่ตรงสเตียวกับข้างซ้ายนะครับ พอเราพลิกอย่างเงี้ยใช่ไหมครับจะไม่เห็นหูด้านซ้ายเพราะอย่างเงี้ย หมายความว่าตอนเขาแต่งหุ่นเทียน เขาจะทำไม่ให้เสมอกันครับไม่ตรงกันนะพูดง่ายๆครับ อาจจะมีเนื้อไอ ทองผสมด้วยครับเนื้อท่านถึงจะเป็นลักษณะนี้ได้ครับ เส้นคอลึกมากเลยกล้องผมเข้าแทบไม่ถึงเลยครับ 10x ตาหมกแก้บครับ เหมือนหูคนเลยครับ มีเส้นซ้อนอยู่ข้างใบหูด้วยครับ หาชมกันไม่ได้ง่ายครับนี่พระ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็พระ ลักษณะแบบนี้ผมว่าต้องทำ เป็นพิเศษให้ คน สักคนในวัดนะครับ เพราะว่าท่าน จารึกตัวอักษรไว้ว่าหลวงพ่อเงินครับเหมือนปี15แล้วครับ แต่ปี15เป็นพระปั๊มนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อเงินนะครับผม นะครับหลวงพ่อเงินครับ ดูฐานเขียงครับน้ำเทใส่นี่ น้ำขังเลยครับนี่ เป็นหลุมเลยครับนี่ ดูมือครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าโอเคพิมพ์เราก็ รู้แล้วว่าโอเคใช่แล้ว มีมือรองกับไม่มีมือรองครับ แล้วเราจะหาพระอะไรมาเปรียบเทียบ กับอายุเนื้อพระสององค์นี้ครับทีนี้ เพื่อ ให้มั่นใจว่าพระเรานี่อายุถึงจริง ๆ ครับ ไม่ใช่พระ หลัง พระหลังไอ้ หลวงพ่อเงินปลุกเสกครับ พูดง่ายๆว่าถึงยุคไหมครับ ดูรอยใบครับนี่ เกิดจากรอยปิ้นจากหุ่นเทียนนะครับ แล้วก็ตัดออกมาก็ใช้ใบแต่งครับ จะเป็นขอบสองชั้นนะครับ ชั้นบนชั้นล่างครับผม มาทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าพระเราอายุถึงไหม ผมมี พระองค์หนึ่งนะครับผม พระองค์นี้ครับเป็นพระพุทธรูปโบราณครับ อายุประมาณ 300-400 ปีครับผมจะเป็นเนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริดก็มีผสมส่วนผสมของทองเหลืองครับ อันนี้เพื่อนๆถ้าเคยเล่น พระหล่อโบราณนะครับพระพุทธรูปโบราณนี้ก็คงจะรู้ครับว่าอันนี้ยุคไหนครับ อันนี้ จะเป็นยุคล้านช้างครับ ถ้าผสมผสานก็อยู่ช่วง ยุคอู่ทองปลายครับอู่ทองปลายแล้วก็ อู่ทองแล้วก็มากรุงศรีใช่ไหมครับ ครับ รักทองก็ติดอยู่บนเศียรท่านนี่ครับรักทองสมัยก่อนครับแห้ง เราก็ดูเนื้อสำริดได้ครับ มานี่ผมจะมาดูพามาดูครับนี่มันอยู่ตรงนี้ครับนี่ อะไรแบบบ้านๆเนี่ย หล่อดินไทยครับ เป็นใหญ่ๆๆนี่ครับ เป็นเม็ดเดือดก็อยู่ในนี้ สีเขียวก็อยู่นี่ครับ เราเอาพระพุทธรูปโบราณครับมาเปรียบเทียบกับ เนื้อทองเหลืองก็ได้ครับก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับแล้วก็ พระตรงนี้ก็อยู่ใน แต่เนื้อสนิมหิ้งครับเรียกว่าสนิมหิ้งครับ ครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ คลิปหน้าผมก็จะเอาพระ คลิปต่อไปผมก็ถ้ามีพระอะไรผมก็จะมาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไลฟ์แบบชาวบ้านครับผม